ประธานแห่งรัปปัปป้ายุคใหม่ ผู้นำทัพมาจิโจ ไปบดขยี้เด็กยาบาคุเนะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโอตาเบะกันนะครับ โอตาเบะปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่สอง ตอนที่หนึ่ง แสดงโดยโยโกยามะยุย โดยการปรากฏตัวครั้งแรกนั้น ก็ได้โผล่มาหยุดการต่อสู้ระหว่างรัปปัปป้ากับเซนเตอร์ และได้บอกไปว่าเธอได้รับมอบหมายให้มาดูแลที่นี่ และได้แนะนำตัวกับทุกคนว่าเธอชื่อโยโกยามะ แต่ให้เรียกเธอว่าโอตาเบะที่หมายถึงร้านขายของเก่าในเกียวโต เซนเตอร์เลยจะเข้าไปชกหน้าโอตาเบะ แต่เธอก็ปัดได้ด้วยหลังเท้า และได้ยกขาขู่ไป ทั้งคู่จ้องหน้ากัน สักพักเซนเตอร์ก็จะชกโอตาเบะ แต่เธอก็กันไว้ได้อีกเช่นเคย จากนั้นโอตาเบะก็ได้บอกไปว่าห้องนี้เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ ถ้ายังซ่าไม่เลิก ฉันจะจัดการเธอซะ เซนเตอร์เลยยอมกลับไป โดยโอตาเบะจะสวมเครื่องแบบของมาจิโจ ติดกิ๊บไว้ที่ผมด้านขวา และจะเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่ากำลัง และหลังจากที่คาบุกิซิสเตอร์บุกไปหาเด็กยาบาคุเนะ ก็ทำให้รู้ว่าชิบุยะหักหลังมาจิโจ เนซุมิเลยเข้ามายุให้กาคุรันที่กำลังของขึ้นไปจัดการกับชิบุยะ แต่โอตาเบะก็เข้ามาห้ามไว้ และได้บอกกับกาคุรันไปว่า เธอควรจะสู้ในเวลาที่จำเป็นก็พอ เลยทำให้กาคุรันเย็นลงได้ ต่อมาทีมฮอร์โมนก็โดนเด็กยาบาคุเนะเล่นงาน เลยทำให้กาคุรันจะบุกไปหาเด็กยาบาคุเนะ แต่โอตาเบะก็ได้เข้ามาห้ามไว้ และได้บอกไปว่า ถ้าไม่หัดใช้สมอง ต่อให้มีกี่ชีวิตก็ไม่พอหรอก กาคุรันเลยถามหามาเอดะ และกำลังจะไป แต่โอตาเบะก็เข้ามาจับแขนเอาไว้ จากนั้นชิบุยะก็ได้ส่งจดหมายท้าสู้มาให้เกคิคาระ แต่กาคุรันก็มารับไว้แทน และได้เปิดอ่าน แต่ว่าครั้งนี้โอตาเบะไม่สามารถห้ามกาคุรันไว้ได้ เลยต้องยอมปล่อยไป จากนั้นโอตาเบะจึงได้ไปคุยกับเนซุมิ ที่ไปบอกเกคิคาระเรื่องจดหมายท้าสู้ จากนั้นต่อมาผอ.ก็ได้เรียกโอตาเบะไปพบ เรื่องมาเอดะว่ากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่เธอก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง จากนั้นรูบิกที่ผอ.นั่งหมุนมา พอหลังจากโอตาเบะเดินออกไป ทุกสีก็ถูกเรียงกันอย่างรวดเร็ว ทำให้ผอ.ถึงกับอึ้ง จากนั้นวันต่อมา โอตาเบะที่เดินมาเจอกับเนซุมิ แต่โอตาเบะที่รู้ว่าเนซุมิไม่ได้เป็นอะไร เลยได้เตะไม้ค้ำยันของเนซุมิ และหลังจากที่เกคิคาระถูกแทง โอตาเบะก็ได้เข้ามาปลอบชาคุ และได้บอกชาคุไปว่าตอนเด็กๆ เธอคิดมาตลอดว่าไม่มีใครสู้เธอได้ จนกระทั่งได้มาเจอกับมาเอดะ เลยเป็นครั้งแรกที่เธอรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนที่เก่งกว่า จากนั้นวันต่อมาเซนเตอร์ก็ได้มาเยี่ยมเกกิคาระ และได้เดินมาเจอกับโอตาเบะ ทั้งสองคนเลยได้พูดคุยกัน จากนั้นโอตาเบะก็กลับไปหาเกกิคาระ และหลังจากที่เซนเตอร์ไปสู้กับโจโคคุแทนโอตาเบะ ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันที่ห้องของราปาป้าและได้ลองเชิงกันนิดหน่อย จากนั้นโอตาเบะก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้มาจิโจจำเป็นต้องมีเธอ วันรุ่งขึ้นมาเอดะก็ได้กลับมา และได้ฝากให้โอตาเบะดูแลมาจิโจด้วย และเมื่อถึงเวลานัดเจอกับพวกยาบาคุเนะ โอตาเบะก็ได้นำทัพมาจิโจไปเจอกับพวกยาบาคุเนะ และก่อนที่มาเอดะจะถูกจับ ก็ได้บอกโอตาเบะไปว่าฉันคงสร้างปัญหาให้เธอมากสินะ แต่โอตาเบะก็ตอบกลับมาว่าฉันดีใจที่ย้ายมาเรียนที่มาจิโจ และในซีซั่นที่สี่ โอตาเบะก็ได้เป็นสี่จตุรเทพในยุคของเซาพร้อมกับชุดใหม่ และโอตาเบะก็ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเซา และเมื่อจตุรเทพทั้งสามคนถูกจัดการลง ก็ถึงเวลาที่โอตาเบะจะต้องออกโรง โอตาเบะเลยได้ไปดักรอซากุระ และได้บอกไปว่าพรุ่งนี้ให้มาเจอกันตัวต่อตัว และจะไม่มีการเล่นตุกติกอะไรทั้งนั้น แต่ซากุระก็ตอบกลับมาว่าจะให้สู้กันตอนนี้เลยยังได้ แต่โอตาเบะคิดว่าจะทำอะไรมันต้องมีฤกษ์มียาม และให้มาเจอกันในสภาพที่พร้อมที่สุด แล้วโอตาเบะก็ได้เข้าไปที่ห้องชงชาเพื่อทำสมาธิ จากนั้นวันรุ่งขึ้น จตุรเทพทั้งสามคนที่เคยแพ้ให้กับซากุระ ก็ได้แนะนำว่าต้องสู้ยังไงถึงจะชนะ แต่โอตาเบะก็จะสู้ในแบบของตัวเอง และได้ให้สัญญาว่าจะล้างแค้นให้ทุกคนเอง และเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ทั้งสองคนก็ได้แลกหมัดกันไปคนละที จากนั้นโอตาเบะก็ได้ไล่ซัดซากุระอยู่ฝ่ายเดียว เธอได้ต่อยทะลุการ์ดของซากุระจนกระเด็น จากนั้นซากุระก็ลุกขึ้นมาแลกหมัดกับโอตาเบะได้อย่างสูสี แต่โอตาเบะก็ได้ใช้ศอกปัดการโจมตีของซากุระ และได้ใช้ท่าไม้ตายที่ซากุระเอาชนะจตุรเทพทั้งสามคนก่อนหน้า และได้ปิดท้ายด้วยการ headbutt แต่ซากุระก็ฮึดสู้ และลุกขึ้นมาไล่ซัดโอตาเบะอยู่ฝ่ายเดียว จนทำให้โอตาเบะร่วงลงไปนอน แต่โอตาเบะก็ยังไม่ยอม เพราะเธอต้องปกป้องชื่อเสียงของราปัปป้า หลังจากที่พยายามลุกขึ้นอยู่นาน เธอก็ได้ลุกขึ้นเพื่อเข้าไปต่อยซากุระ แต่ซากุระก็รับไว้ได้ และได้ต่อยสวนกลับ จนเธอร่วงลงไปอีกรอบ แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งเซาต้องเข้ามาห้าม และเมื่อถึงเวลาที่เซาจะไปดวลกับซากุระ โอตาเบะก็ได้มายืนดูด้วยเช่นกัน ต่อจากนี้จะเป็นการพูดถึงมาจิสกะภาคห้ากับคาบาสึกะกาคุเอ็น ที่จะเป็นการ reset เหมือนกับว่าเหตุการณ์ในภาคห้านั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรามาเริ่มที่ภาคห้ากันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เซาไปช่วยอันโตนิโอจากพวกยากุซ่า พวกมันจึงมาคุยกับผอ.ของมาจิโจ แต่ตอนนั้นเองเด็กมาจิโจก็เข้ามา หัวหน้ายากุซ่าเลยได้ฟาดฝีปากกับโอตาเบะ จนพวกมันต้องยอมกลับไป และหลังจากที่เซาโดนยิงจนเสียชีวิต ก็ทำให้ทุกคนจะไปล้างแค้นพวกยากุซ่า แต่โอตาเบะก็พยายามห้าม และบอกไปว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร และหลังจากนั้นพวกยากุซ่าเลยได้มาหา และต้องการจะหาข้อยุติ เลยได้นัดมาเจอกันที่ร้านอาหาร โอตาเบะก็ได้ไปด้วยเช่นกัน เลยทำให้ทุกคนรู้ว่าคนที่เป็นต้นเหตุคือพวกอาเกสึโซเกียว และเมื่อรู้ตัวคนร้ายแล้ว เด็กมาจิโจก็กำลังจะกลับ แต่ก็ได้มีสาวเสิร์ฟคนหนึ่งเดินสวนกันไป โอตาเบะเห็นว่าเป็นบากาโมโนะที่กำลังจะเอาปืนไปยิงพวกยากุซ่า โอตาเบะจะเข้าไปห้าม แต่จู่ๆไฟก็ดับลง เลยทำให้บากาโมโนะถูกยิงจนเสียชีวิต และหลังจากเหตุการณ์นั้นเอง เลยทำให้โอตาเบะไปซื้อปืน จากนั้นวันต่อมา โอตาเบะก็ได้บุกไปหาพวกอาเกสึโซเกียว และได้เอาปืนจ่อหัวหน้า แต่นั่นก็เป็นปืนปลอม เพราะร้านที่โอตาเบะไปซื้อมานั้น เป็นกิจการของอาเกสึโซเกียว และหัวหน้าก็คือพ่อของเธอ และเมื่อถึงเวลาที่เหล่ายังกี้จะต้องไปสู้กับพวกยากุซ่า โอตาเบะก็ได้นำทัพของทั้งสามโรงเรียนบุกไปลุย และเมื่อสู้กันได้สักพัก โอตาเบะก็ได้มาเจอกับลี แล้วชนะไปได้ จากนั้นโอตาเบะก็ได้เดินมาเจอกับประธานของอาเกสึโซเกียว และได้เล็งปืนเข้าหากัน แต่ปืนของอีกฝ่ายลูกกระสุนหมด เลยทำให้โอตาเบะยิงประธานของอาเกสึโซเกียวจนเสียชีวิต แต่ตอนที่กำลังจะกลับ โอตาเบะก็โดนคนของแก๊งยากุซ่ายิงจนเธอนั้นเสียชีวิตลง และในคาบาสึกะกาคุเอ็น เด็กมาจิโจก็ได้เปิดร้านนั่งดริงก์กัน และชื่อเล่นในร้านของโอตาเบะคือมากุโระ และเมื่อร้านเปิดทำการ ก็มียากุซ่าเข้ามาป่วน โอตาเบะจึงได้มาไล่ออกไป เลยทำให้ลูกค้าภายในร้านประทับใจกันมาก ที่เด็กนั่งดริงก์สามารถไล่ยากุซ่าออกจากร้านได้ เอาละครับ เรามาพูดถึงสถิติการแพ้ชนะกันเลยดีกว่า ครั้งแรก แพ้ให้กับมาเอดะ จะเป็นการเล่าย้อนกลับไป ตอนที่โอตาเบะเจอกับมาเอดะครั้งแรก ครั้งที่สองแพ้ให้กับซากุระ โดยการต่อสู้นั้นเป็นไปได้อย่างสูสี โอตาเบะเป็นฝ่ายไล่ต้อนซากุระ จนทำให้ซากุระร่วงลงไปนอน แต่ด้วยแรงฮึดของซากุระ จึงทำให้ซากุระลุกขึ้นไล่ซัดโอตาเบะจนร่วงลงไปนอน แล้วก็แพ้ไป ครั้งที่สามเอาชนะลีไปได้ ในช่วงแรกการต่อสู้เป็นไปได้อย่างสูสี แต่โอตาเบะก็ได้แย่งแส้ในมือของลีมาได้ และได้ไล่ซัดลีจนล้มลง และตอนที่โอตาเบะกำลังจะเดินออกไป ลีก็จะใช้ปืนยิงโอตาเบะ แต่เธอก็ได้ปาของใส่กระทะบนหัวของลี เลยทำให้น้ำมันในกระทะลวกใส่ลี และเอาชนะไปได้ เอาละครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ